วิธีอัปเดตข้อมูลส่วนตัว ในแอปพลิเคชัน Youpik สองจุดศูนย์ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับอาจารย์เป็ดมูบูไว้ให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทีนี้ในวิดีโอนี้นะครับจะออกมาอยู่ในส่วนของแอปพลิเคชัน Youpik นะครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือมีการโยกย้ายจาก lazada เนี่ยมาอยู่ใน บริษัทของ Katize นะครับ Global ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นบริษัทลูกของ Alibaba นะครับ ซึ่งก็เปลี่ยนแปลงระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตั้งแต่ น่าจะเป็นประมาณมีนาเมษาเนี่ยนะครับ ก็โยกย้ายมาจนตอนนี้ปลายปีแล้วนะครับ ก็เริ่มใช้งานได้ปกตินะครับ คอมมิชชั่นเข้าปกติ แล้วก็การแชร์การอะไรเนี่ยก็ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เริ่มสร้างรายได้ได้แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการอัปเกรดเนี่ยของเขาตอนนี้เนี่ย คือ สองเก้าเก้า เอง ถามว่า สองเก้าเก้า เนี่ยคุ้มไหม ผมมองว่า คุ้มนะนะครับ เพราะว่าเราสมัครเสร็จเราสามารถแชร์ลิงก์สินค้าที่อยู่ในนี้ได้ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า อาจจะ สินค้าเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งไทยทั้งจีนทั้งอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็มาดูเดี๋ยวผมจะย้อนมาสอนนะครับให้เรื่อยๆ แล้วก็เพื่อนๆก็เอาไปทำตลาดได้อ๋ออีกอย่างหนึ่งระบบของเขาเนี่ยตอนนี้ทำใช้บนบนเว็บไซต์ได้ด้วย นะครับแล้วก็ซื้อของซื้ออะไรเงี้ยซื้อตรงแบบแบบแบบเว็บไซต์ไม่ต้องระบบ ล็อกองล็อกอินอะไรเงี้ยนะครับก็ง่ายขึ้น อันนี้คือง่ายขึ้นแต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับว่าจะยังไงโอเค ทีนี้นะครับเราจะมาหลังจากเราเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนะครับอัปเดตข้อมูลส่วนตัวเราลงไปก่อนนะครับ ก็คือให้เราเข้ามาที่รูปบัญชีเนี่ยที่เป็นรูปตัวคนเนี่ยบัญชีใช่ไหมครับ แล้วก็ไปกดตรงฟันเฟืองตรงนี้ นี่เลยนะครับ อ่า กดเข้าไปตรงฟันฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปเพื่อทำการอัปเกรดข้อมูลนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยอ่ะ แบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือ ตรงชื่อเนี่ยผมผมจะใส่เป็นลายส่วนตัวไปเลย เพราะว่าเวลาที่มีเหมือนมีสมาชิกนะครับเขาสมัครเข้ามา เขาจะได้สามารถติดต่อเราได้เนาะนะครับ เขาจะได้เรียนรู้หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้ต่อไปอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูซิว่าถ้าผมจะใส่เป็น at sign เนี่ยได้ไหมนะครับ ปึ๊บ มี colon สักนิดลองดูนะบันทึก อ่ะได้เห็นไหมครับระบบเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านได้จากนี้และที่สำคัญก็คือ นะครับท่านที่นะครับ ไม่ได้สมัครผ่านนะครับ เบอร์มือถือสมัครผ่าน Facebook สมัครผ่านอีเมลสมัครผ่าน App Store หรือ Google Store อะไรเนี่ยนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ มาใส่เบอร์ตรงนี้ซะ นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีปัญหาลืมรหัสพงรหัสผ่านอะไรเนี่ยมันก็จะวุ่นวายครับก็แนะนำว่าให้มาใส่ข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน นะครับเบอร์โทรศัพท์นี่สำคัญมากเลยเวลาเราเข้าระบบเนี่ย เราสามารถเข้าได้ตามนี้นะครับอ่ะทีนี้ต่อไป อันนี้ก็สำคัญสองอันนี้นะครับ ไลน์ นะครับเพื่อนๆก็เอาใส่ไว้เลยนะครับ พิมพ์อย่างที่ผม พิมพ์แบบนี้ก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราดูตรง message นะครับปึ๊บ เนี่ยพิมพ์ตามนี้ได้เลยซึ่งเขามีระบบบอกอยู่นะว่าเราเนี่ยจะเข้าไปเอาลิงก์นี้ยังไงนะครับแต่ว่าจะพิมพ์ตามผมนี้เลยก็ได้ส่วนชื่อของเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องไปดูเอาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคัดลอกใช่ไหมครับก็เข้าไปที่ Facebook ใช่ไหมแล้วเราก็เข้าไปที่โปรไฟล์ของตัวเราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีสามขีดเห็นไหมเนี่ยสามขีดเนี่ยจิ้มเข้าไปครับ เห็นไหมคัดลอกลิงก์เราจะใช้อันนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเราก็ใช้นี่ก็ได้เพื่อให้เขาเข้ามาดู Facebook เรา อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะให้เขาเข้ามาคัดลอกลิงก์ได้นะครับแบบนี้นะ นะครับก็คือหรือว่าจะพิมพ์อย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ก็ได้นะครับก็คือ เนี่ยพิมพ์ไปตามนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นชื่อเราเราจะรู้ว่าชื่อเรานะครับใน Facebook ของเราเนี่ยเป็นยังไงก็อย่างที่ผมบอกครับเนี่ยเราเข้ามาดูก่อนเห็นไหมเราก็จะรู้ว่าอันนี้คือชื่อเรานะเราก็พิมพ์ชื่อตรงนี้ลงไปนะครับพิมพ์ชื่อตรงนี้ลงไป แค่นี้นะครับก็จะเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วเราก็นะครับ อะไรอีกล่ะที่เราต้องต้องทำนะครับก็คือ นะครับ นี่นะครับ ไลน์ นะครับ ก็ใส่ตามนี้เลยพิมพ์ใส่เข้าไปโซเชียลมีเดียนะครับปึ๊บ จิ้มเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเชื่อม Facebook อะไรเงี้ยนะครับ นะนะครับเราก็กดเชื่อมต่อได้นะครับแล้วเราก็ออกมานะครับเอ่อมีอะไรอีกก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นใส่รูปเรานะครับใส่ชื่อร้านนะครับก็ใช้เป็นแบบนี้ผมก็ใช้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ประกาศของร้านนะครับก็ เราเราอาจจะประกาศอะไรอาจจะเป็นเอ่อ ประกาศของร้านเราอาจจะเป็น เอ่อโปรโมชั่นสินค้าอะไรเงี้ย อ่าหรือว่าจะเป็นรับรับสมัครสมาชิกอะไรเงี้ยก็ได้เราก็พิมพ์ใส่เข้าไปได้เลยนะครับอยู่ที่เราทีนี้ถามว่าแล้วไอ้ประกาศร้านค้าตรงนี้มันจะมาอยู่ตรงไหนประกาศร้านค้าเนี่ยนะครับอ่ะย้อนออกมานะ นะครับจะมาอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะครับตรงคำว่า Youpikker แล้วนะครับมันจะมี ในส่วนของนี่นะครับ นี่นี่นี่การเลือก ของฉันนะครับนี่มันก็คือเป็นร้านค้าของเราเห็นไหมมันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับซึ่งระบบเขามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเยอะพอสมควรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเอาไว้ให้สำหรับท่านที่สนใจอยู่ยังยังสนใจ Youpik อยู่นะครับแต่ว่าอันนี้คือทำเอาไว้ให้เพื่อนเนี่ยที่บางคนเนี่ยสมัคร Youpik ไปแล้ว แล้วก็อยากจะย้อนกลับมาทำหรือหลายๆท่านเนี่ยเพิ่งจะเริ่มสมัคร แต่ว่าไม่มีคนสอนงานเพราะหลายๆคนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ทำ Youpik แล้วเขาอาจจะไปทำตัวอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เพื่อนๆก็มาดูวิดีโอของผมได้แล้วก็เอาไปทำกันแล้วกันนะนะครับก็ถือว่าทำเปิดให้กับทุกๆคนเลยลองเอาไปไปใช้กันนะครับทีนี้ย้อนออกมาอีกทีนึงก็คือ อ่าเราเข้าไปที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวเราอีกนิดนึงเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้เนี่ย ก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้เป็นหน้าปกนะครับหน้าปกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าปกเต็มๆเราจะใส่หรือไม่ใส่อะไรยังไงก็แล้วแต่เราส่วนใหญ่ผมก็จะอัปเดตพวกแค่พวกข้อมูลตรงนี้แค่นั้นนะครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับก็ไม่มีอะไรทีนี้พอเราเข้ามาในส่วนของร้านค้าเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะอันนี้ก็คือเป็นหน้าของ เป็นหน้าของข้อมูลของเราเองเวลาเราซื้อสินค้าหรือคูปองหรืออะไรเงี้ยหรือว่ามันจะมีแคมเปญที่เข้าร่วม อะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูนี้ได้ ในส่วนของตัวเรากับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของ Youpikker นะครับที่เป็นในหน้าร้านเนี่ยนะครับตรงนี้เราก็สามารถเข้ามาเช็คดูร้านค้าแล้วก็ตรงนี้เป็นสินค้าที่เขาเรียกเหมือนสินค้าโปรโมชั่นเราสามารถเอาสินค้าที่มันเป็นโปรโมชั่นเอาไว้หน้านี้ของเราได้เหมือนเป็นร้านค้าของเรา นะครับสำคัญยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูต่อเนาะในอีกทีนึง อ่ะโอเคนะครับก็ ก็ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ Youpik นะครับทุกท่านที่ตอนนี้เริ่มเริ่มกลับมาใช้งานกันแล้วเพราะว่ามีหลายท่านทักเข้ามาสอบถามข้อมูลผมก็เลยทำเป็นวิดีโอดีกว่าเนาะจะได้ไม่ถามเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นห้อง จะเป็นทำเป็นห้องอาจารย์บอทเนาะนะครับให้สำหรับทุกคนเลยแล้วทุกคนก็ไปเรียนในห้องอาจารย์บอทเอาไปกดปุ่มเอาจะมีปุ่มกดให้หนึ่ง สอง สาม สี่เรียนรู้เรื่องอะไรเงี้ยก็ไปเรียนเอานะครับเดี๋ยวผมเอามาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอเนี้ย ทำเดี๋ยวจะทำเป็นห้องเอาไว้ให้นะครับก็จะได้ง่ายต่อการเรียนรู้แล้วทุกคนก็เอาไปทำตลาดเอาเองก็แล้วกันเปิดกว้างให้กับทุกคนที่อาจจะเป็นทีมงานของผมแล้วก็ไม่ได้เป็นทีมงานของผมนะครับไม่เป็นไรก็ถือว่าช่วยเหลือกันในยามวิกฤตแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไป อยู่ที่ความสมัครใจของเพื่อนๆเลยนะครับตรงเนี้ยมันไม่ได้มี เอ่อเขาเรียกว่าไม่ไม่บังคับกันเนาะเดี๋ยวบางคนอ๋อนู่นนี่นั่นนะครับ ยุคนี้มันหมดยุคของ โลกสวยนะครับเราคงไม่โลกสวยแล้วแหละแต่เราต้องดูว่าวิธีไหนมันสามารถทำเงินได้สามารถสร้างเงินได้ นะครับแล้วอย่างหนึ่งเราลงทุนสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย ผมว่าเอาไปซื้อหวยยังแพงกว่าเลย แต่ถ้าลงลงทุนแล้วเราสามารถสร้างอาชีพได้สร้างเงินได้นะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลครับใน YouTube มีมีเยอะแยะใน Google มีเยอะแยะครับว่าอะไรยังไงนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับการอัปเดตข้อมูลส่วนตัวสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะกลายเป็นศูนย์หมดเลย เพิ่งเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมก่อนจบการบรรยายก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีนะครับ การ เพิ่มบัญชี ธนาคารลงไปในระบบนะครับ โอเค ได้เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ